ทุกคน ใครวะนั่นน่ะ เหมือนเป็นพระนะ แต่ตัวเล็กมาก เจอไหม เหมือนเป็นเณรเลยนะ อะไรวะเนี่ย มาเจออะไรแปลกๆนะ นั่งครับ นั่งได้ครับ นั่งไปละ เจอไหม ผมว่าน่าจะเป็นสามเณรจริงๆแล้วล่ะ แต่เป็นไปได้ไงมาอยู่ในป่าอาถรรพ์คนเดียวนะ สามเณรครับ ดูดิทุกคนพยักหน้า แล้วก็อย่างนี้ผมอย่างเดียวเลยนะ แต่ไม่รู้ว่ามาจากไหนเหมือนกัน แบบแล้วบอกว่าพวกหลวงพ่อกับพวกหลวงตาเนี่ย ได้อยู่ที่นี่นะ ไม่รู้ว่าไปไหนเหมือนกันนะ หรือมีจริงหรือเปล่า พวกหลวงตาพวกหลวงพ่อเนี่ย แปลกมาก เฮ้ย เอ้า อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ทุกคน งงมาละ หรือว่าผมเจอดี เฮ้ย หายไปไหนอะ ก็ตอนนี้นะผมเนี่ยได้เข้ามายันป่าที่นี่นะทุกคน แต่ผมเนี่ยจะหาที่ผูเปนอนพักสักแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็น่าจะเดินทางกลับในค่ำคืนนี่แหละ ผมว่าเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวหา โห ทุกคนดูดิ ต้นไม้แบบใหญ่มากเลยอะต้นเนี้ย ใหญ่มากจริง เดี๋ยวขอหาที่พักแถวๆบริเวณนี้ก่อนแล้วกัน ก็โอเคนะ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะนั่งผูเปตรงนี้เลยนะ แต่หาที่ดีๆกัน แล้วก็ผูเปนอนตรงนี้แหละ เพราะว่าผมเนี่ยเดินทางมาไกลแล้วนะ ก็กะว่าจะผูเปนอนเล่นสักแป๊บนึง ถือว่าเป็นป่าใหญ่ อยู่นะทุกคน ป่าแห่งเนี้ย ได้ไหม ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะแต่ผูไปก่อนนะแล้วก็จะก่อไฟด้วย ผมเนี่ยได้นำพวกขนมมาเนี่ยก็กินเล่นจนแบบว่าเกือบหมดเลยนะ น่าจะได้นะ ผมว่า นี่นะก็ผูเปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยละ เดี๋ยวผมเนี่ยจะก่อไฟตรงข้างล่างนี้เลยนะ เนี่ย ไม่รู้ว่าจะนอนได้หรือเปล่านะเดี๋ยวตอนนี้ก็คือช่วงเนี่ย บอกเลยว่าพระอาทิตย์เนี่ยยังไม่ตกนะทุกคน เดี๋ยวนอนพักสักแป๊บหนึ่งเนี่ยแล้วก็หาอะไรกิน แล้วก็น่าจะเดินทางกลับแล้วล่ะ โอเค ไม่รู้ว่าจะก่อไฟติดหรือเปล่านะเพราะว่าฝนเนี่ยได้ตกลงมานะ นี่ น่าจะนั่งได้นะผมว่า นี่นะ นั่งได้อยู่นะ นี่ ก็ถือว่า ทนทาน โอเค เดี๋ยวจะก่อไฟตรงนี้เลยนะ ลองหาเชื้อเพลิงกัน ก็คลิปนี้ถือว่าชิวๆนะทุกคน ก็นั่งก่อไฟอะไรชิวๆไป นี่นะก็ ก่อไฟก็ติดแล้วนะ อย่างแรกก็คือขาดไฟไม่ได้ทุกคน ไฟนะคือแบบจำเป็นมาก อยู่ในป่าเนี่ยไฟเนี่ย สิ่งแรกนะที่ต้องมีนะ คือต้องก่อให้ติดก่อนเลย นี่นะวิธีที่แบบกอก ให้ติดไวๆแล้วทุกคนก็คือกำไม้ไว้แบบนี้นะแล้วก็จุดไฟ นี่ คือเอาไม้เล็กๆเนี่ยมารวมกันเนี่ยก็จะติดไฟไวนะ เรียบร้อย ถือว่า มีกองไฟพร้อมนะทุกคนตอนนี้ ก็นั่ง นั่งเรื่อยๆเลย นอนได้เลยนะดู นี่ ไม่ได้มานอนป่าแบบนี้คือแบบนานมากเลยนะ คือไม่ได้มานอนเล่นแล้วก็ไม่ได้มาแบบว่าธรรมชาติแบบนี้ แบบหลายเดือนเลยล่ะ ทุกคน ใครวะนั่นน่ะ เหมือนเป็นพระนะ แต่ตัวเล็กมาก เจอไหม เหมือนเป็นเณรเลยนะ อะไรวะเนี่ย มาเจออะไรแปลกๆนะ ดูดิ เฮ้ยโบกมือเรียกด้วยนะ ทุกคน เณรครับ เณร เฮ้ยพยักหน้าด้วย เณรมาทำอะไรเนี่ย เณร เณรมาทำอะไรครับ เฮ้ยทวนดูดิ เหมือนเป็นสามเณรน้อยนะ มาธุดงค์ในป่า ในป่าอาถรรพ์เหรอ ผมว่าตรงเนี้ยมันเป็นป่าอาถรรพ์นะ เณร แล้วหน้าเนี่ยขาวจั่วเลยนะ เฮ้ย มาทำอะไรตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันเป็นป่าลึกนะ ซึ่งไม่มีคนที่จะเข้ามาย่างกายในนี้แบบง่ายๆเลย ถ้าไม่ใช่พรานใหญ่เนี่ยคงจะไม่เดินมาตรงนี้นะทุกคน สามเณรครับ มาทำอะไรครับเนี่ย ฮะ ใช่เณรไหมเนี่ย ใช่เหรอ ทำไมมันอยู่ในป่าลึกมาธุดงค์เหรอครับ สามเณรน้อยธุดงค์ในป่าอาถรรพ์คนเดียวนะ นี่ และแบบตอนนี้คือแบบกองไฟผมเนี่ย ดับลงไปแล้วด้วยนะ กำลังนอนแบบนอนพักแบบสบายใจเลยนะ แต่มาเจอกับอะไรไม่รู้เนี่ย เจอไหมทุกคน หน้าเนี่ยขาวจั๊วเลย ผมก็กลัวนะ ไม่กล้าที่จะเข้าไปคุยใกล้ๆนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเป็นพวกสมิงแปลงกายอะไรมาหรือเปล่านะ แต่โบกมือเรียกผมระยะไกลๆนะ ดูดิ แล้วตัวเล็กมาก เอาไงดีอะทุกคน สามเณรมาทำอะไรครับเนี่ย หยุด ผม ดูดิ แล้วแบบมีผ้าคลุมหัวด้วยนะ ดึงผ้าออกให้ดูหน่อยได้ไหม ผมจะดูว่าใช่พระสามเณรจริงไหม ไม่ดึงด้วยนะ เฮ้ย แปลกมาก อะไรวะเนี่ย นิมนต์ครับ นิมนต์ ผมจะไปอยู่ระยะไกลๆนะ แล้วก็ให้ท่านเนี่ย ให้สามเณรน้อยเนี่ยมานั่งตรงเปลผมแล้วกัน กันไว้ก่อนนะทุกคน มานั่งตรงเปลได้ครับสามเณร มานั่งตรงเปลได้ครับ ไม่มาด้วย ผมเชิญแล้วนะทุกคน มานั่งตรงเปลได้ครับ ไม่เอาด้วยนะ เฮ้ย แปลกมาก เจอแบบอยู่ในป่าแล้วอยู่คนเดียว หลวงตามีไหม หลวงตาอยู่ไหนครับ พวกหลวงพ่ออยู่เหรอ มาเดินธุดงค์กันเหรอครับ แล้วสามเณรน้อยมาทำอะไรเนี่ย ตรงเนี้ยคนเดียว ระวังนะ ที่นี่มันเป็นป่าอาถรรพ์ มันน่ากลัวนะ เหมือนว่าจะไร้เดียงสาหรือเปล่า จึงมาที่นี่นะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะนิมนต์มานั่งตรงเปนะ นิมนต์ครับเณร นิมนต์ครับมานั่งตรงเปได้ครับ ผมก็ใจนั่งตรงเปไปนะเพราะว่าตรงเนี้ยมันมีควันไฟด้วยยุงจะไม่กัดนะ แต่ผมก็ ยังประมาทไม่ได้ ผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้นะโดน ต้องอยู่ห่างๆไว้อันตรายนะ นั่งครับนั่งได้ครับ นั่งไปละใช่ไหม ผมว่าน่าจะเป็นสามเณรจริงๆแล้วล่ะ แต่ เป็นไปได้ไงมาอยู่ในป่าอาถรรพ์คนเดียวนะ เฮ้ย คือผมเนี่ยงงมาก แล้วดูดิ นอนลงไปเลยแหละ หลงทางมาหรือเปล่า ไม่คุยกับผมด้วย ไม่พูดไม่จาเลยนะ ดูดิไม่พูดไม่จาเลยอะ วันเน้น มาทำอะไรครับเนี่ย ฮะ มาทำอะไรครับ ไฟก็ดับแล้วนะ คือผมเนี่ยงงมากเลยนะ มาเจออะไรแบบ เจอไหม เดี๋ยวต้องก่อไฟนะผมว่าไฟเนี่ยมันไม่ติดแล้วนะ สามเณรครับ ทานฉันอะไรหรือยังครับฮะ ยังเหรอ มาทำอะไรที่เนี่ยที่เนี่ยอันตรายนะเป็นป่าอาถรรพ์นะครับ ทุกคน ผมเจอหน้าสามเณรแล้วนะคือแบบ ทาอะไรไม่รู้นะขาวจั่วเลย ทาตรงหน้านะ แล้วครับ ผมว่ามาอยู่ตรงเนี้ยคนเดียวเนี่ย ไม่ใช่เรื่องธรรมดาหรือปกติแล้วนะ กล้ามาอยู่ในป่าอาถรรพ์คนเดียวนะคิดดูเอาดิ เป็นคนเนี่ยคนอื่นเนี่ยคงไม่กล้านะเด็กๆคนอื่นเนี่ย ถ้าไม่มีวิชาอะไรเนี่ยโอ้โหคงไม่กล้ามา แต่ผมเนี่ยเคยมาที่นี่อยู่ครั้งหนึ่งนะ ผมเนี่ยก็เลยกล้าที่จะเข้ามาพักที่นี่ครั้ง ดูดิแล้วแบบมานอนพักเปผมก็ให้แบบที่พักนะกลัวยุงจะกัดอะไรอย่างเงี้ยนะ แปลกมาก ดูดินอนเล่นเปผมเลยอะ เอาไงอะก่อไฟก่อนไหมเพราะว่ายุงเยอะมาก เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวก่อไฟนะ คือตกใจแล้วก็ปล่อยให้ไฟดับไปเลย ปล่อยให้สามเณรน้อยเนี่ย ได้ นอนในที่พักผมไปก่อนนะ เดี๋ยวต้องหาไม้หาอะไร ก่อไฟ มันโดน เห็นครับ ไฟแช็กผมอยู่ตรงนั้นนะครับ อ๋อนี่ ครับคำครับ คือเป็นเณรนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าพวกหลวงพ่อหลวงตาเนี่ยไปอยู่ไหนนะแต่มาอยู่ในป่าอาถรรพ์คนเดียวแบบเนี้ย มาอยู่ได้ไงมันก็น่าเหลือเชื่อแล้วนะ มาจากวัดไหนครับเณร ไม่คุยกับผมสักคำเลยนะ มาจากวัดไหนครับ สามเณรก็ ยังอยู่เลยนะทุกคนคือแบบ นั่งทำอะไรไม่รู้ ยังนอนอยู่เลยนะ ไม่รู้เมื่อไหร่จะกลับกุฏเหมือนกันเพราะว่า คุยอะไรเนี่ยคือแบบไม่ตอบผมสักคำเลยนะ แต่ตอนนี้คือแบบผมเนี่ยได้ก่อไฟจนติดอีกครั้งละ ใช่ไหมก่อไฟติดอีกแล้วนะ สามเณรครับ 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 ดูดีทุกคนพยักหน้าแล้วก็อย่างนี้ผมอย่างเดียวเลยนะ แต่ไม่รู้ว่ามาจากไหนเหมือนกัน แบบ แล้วบอกว่าพวกหลวงพ่อกับพวกหลวงตาเนี่ยได้อยู่ที่นี่นะ ไม่รู้ว่า ไปไหนเหมือนกันนะ หรือมีจริงหรือเปล่า พวกหลวงตาพวกหลวงพ่อเนี่ย แปลกมาก เฮ้ย เอ้า อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ทุกคน งงมาละหรือว่าผมเจอดี เฮ้ย หายไปไหนอะ หายไปเลยนะ ผมแค่เดินไปดูเมื่อกี้เอง ไปไหนแล้วไม่รู้ ผมว่าต้องรีบเก็บเปลแล้วก็เดินทางกลับละ น่าจะเจอดีแล้วนะ อยู่ดีหายไปเลย ซึ่งเป็นเด็กเนี่ย ไม่น่าจะไวขนาดนี้นะ เป็นสามเณรน้อยอยู่เลยอะ ไอ้นี่ไวมาก ผมเนี่ยไปแป๊บเดียว หายไปเลยในป่า ผมว่าต้องรีบเก็บเปลละ น่าจะเจอดีนะ ไม่โดน ไปดีกว่า ไป รีบออกจากป่าก่อนดีกว่า รู้สึกเริ่มไม่ดีละ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าดีกว่าทุกคน